เด็กแดงหนาเหรอลไปดิจะเข้าเรื่อยวเรื tan, ่อนแงหนาไปไปไปเโอ้ยบอลกไปตายออนี uh. ัแตายกต้องบาาาาาาแงหนามาแล้วมาลูผสีแงดาแกตาให้เออแงยังไบกเออยแล้วโอ้ยสานแเดนะโอ้ยยังอบนี้เ

คนทะเมียนอะสวยนะครับอยู่เี้ยนเตือนลําแป้งยังอ้อยจะหา2 <laughs> 23เสือ <laughs> มันก็เค้าเลยไปเอกแต่ขอทะเยอโอ้ยโดนสายสิกันคือว่าหน้าเดียวจะเป็นได้อ่ะ ค่อยๆให้เว้นกันไเรืยๆขั้นตอนทุกข้นทมาได้แล้วทาทงไนะโอ้ยวั้เสียสาไปแม่วเา โอ้ยลูกเพนังกันอยู่ครับครับเนาะครับอุ้ยเนาะครับเป็นไงครับพี่น้องมาสวัสดีครับเดี๋ยวซ้อมซ้อมๆให้แฟนๆได้ชมปลาโดมาตรงนี้เลยมาตรงนี้อยู่ๆอยู่อินทรีอยู่แสบครับ ก็ไปมาวันนี้มีเก็บปลาดําอยู่ห้องทานกุมาอามากินข้าวมานูโอ้ยนี่เป็นไงเล่าบาดนี้พี่ออกมาซ้อมสลักเต็มฮะอ้าวบ่ล่ะบ่ล่ะมานี่เจ้าครับสนัยดูให้หน่อยตัวฟลังขึ้นมาให้ว่าภาษาสลักเนี่ยเล่นๆเกี่ยวห้องเห็นบ่เออเห็นบ่เออคนชั้นๆนะยกเสย

ไม่รู้จะทํายังไงจะต้องไปหาหมอด้วยซ้ําไอทสซเวลอินมาจาโคลัมเดียขอดูขอย้ําอีกหน่อยอ๋อ <laughs> อํานาจมากําลังโบดอํานาจอ่ะ โคตรหอยโคตรใหญ่โคตรหอยโคตรใหญ่โคตรหอยแต่คนเราไม่คน่อยหอยดูหช่ไหมโคตรหอยโคตรใหญ่อทำยังไงไอยคุดที่คุณด่องผมไอ้สุดที่สุดของผมประมาณนั้นว่าร้านเขาแก่เขาด้วยประมาณนั้นเ่ียร์กันแบบเบียร์กันแบบไม่ดีไม่คยดีไม่ดีไม่ดี กงน่ป็นกินทีาไหนโอ้กินที่นี่ไอ้กินทีนกไอ้กินทีกน่อกินที่นี่ไอ้กินที่นไปกิน่ไอ้กินที่่ไอ้กินที่นี่ไ้กีไอ้กินที่นี่ไอ้กินท่นน้กินที่นี่ไน่น่ ไอ uh ีบานวรังแคแตกทลาา่อาาครุ่้มา่าง่าดิ้เดีมาเงหยมาบงล้ยแล้วไาเจ้าล่าุงเอนี้นเาชันนี้น่นี้าันนี้